ดูน
เดี๋ยวแป๊บหนึงอ่ะสบายดีปลาลุงก่อนเลย
อันนี้บาดูน
แม่เมืองปลาลุงน้ำเต็บใต้ใจเสือขาวพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดี FC สาวสุปนีบสุขุสุคนเด้อจ้าสบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศน้ำเด้อคุณแม่ที่ต่างประเทศ โดย มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งอัน พระเจ้าเฮ็ดเฮือไฟเฮือไฟน้ำ
แม่
วันเข้าพรรษา
ปวด
เฮือส่วงโอ้อันนี้เฮือส่วงพี่น้อง แบบ
แม่โทรศัพท์
ยาวอลังการเลยได้
อุ้มแม่
50 สีพายไปเลยนะพี่น้อง
ปวดบนอันนี้
อยากเบิ่งหยังอยากเบิ่งในๆนะ
หนักบนนี้อัน
แม่อุ้ม อันนี้อันเฮือส่วงอัน50สีไฟ บักไม่เลยเบิดบาน เบิดบานแล้วนี่นะ ไปลง ไปผูไปเล่นผูพาป้าลุงไปเบิ่งอันก็เจ้าเฮ็ดอัน เฮือไผ เฮืออันละ วันเขาพรรษาก็สิไหลเฮือไผอันไหลเฮือไผนะพี่น้องเฮ็ดแคมของ คือเก่า ไปเบิ่งก็เจ้าอันประกอบใหม่ก่อน เทพไทยสิลงไปเบิ่งก็เจ้าเฮ็ดอยู่หลุมพูพี่น้องเอ้ย อยู่แต่พังคองอย่าพลาดได้ลูกแม่ให้พ่อใหญ่ขึ้นมาก่อน ลุงขึ้นมาก่อน กำลังอันต่อไม้ <laughs> มื้อนี้กำลังต่อไม้พี่น้องเอ้ย ทันละงามยังบ่ได้งาม เฮาก็เริ่มต่อไม้เฮ็ดเก็มแคมน้ำเลยไปแล้วเฮาก็โยลงน้ำเลย
ให้
ฮะ
เอามาใส่ใหม่นะ
ใหญ่ได้
เอามาใส่ใหม่ใหม่นะแม่
เอ้าก็ไม้ไผ่บ้านนี่แหละลูกต่อกัน
ไม่เย็นหันนะ
เออ
แม่ลงปะ
เฮ็ดอยู่วัดอยากลงเลยเดี๋ยวให้ปู่ลงก่อน
เลิกแล้วโรงเรียนน่ะ
เลิกแล้วไปซื้อเล็กตะปูอีกบ่นี่นะ
อุ้ย
งาสิพาพี่น้องมาเบิ่งเฮ็ดตอนเฮ็ดอัน เอาเทพไทยลงเป็นบ่ลูก เอา เทพไทยลงไปลง ลง เทพไทยเพิ่นสิลงได้บ่ ลงไปย่าง อายลง นี่จับ เอาไป เอา ไปใส่เพิ่นก็ไปนำเอาไป ลงย่างลงโลด <laughs> ว่าแม่นลงภูพี่น้องเอ้ยลงของก็ได้ โอ้เอาเทพไทย เพิ่นก็ดูพ่อเพิ่นไปเลิกโรงเรียนหาก็เข้าห้องอนุบาลจ้ะพี่น้องโอ้ย ตก โอ้ย ไป ไป หาก็ได้โค้งห่างมัน แต่นี่ฮอดแมลงก็เป็นและเป็นทรงแล้วนี่ เราไหม ถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อน จักมือบ่แล้วเฮาเฮ็ดแล้วนี่นะ
มื้ออื่น
มื้ออื่นน่ะแล้วแม่นบ่
เบิดแล้วแต่ว่ามื้ออื่นเนาะ เออ เนาะแล้วมันแน่เนาะ
แล้วแล้ว
มื้อนี้
เฮาจังได้อันมาตบแต่งเนาะ
แล้ว
เหลือแต่ตัวตกแต่งนั่นแหละ
มื้อนี้ก็สิแล้วโครงห่างมันเนาะ
กองห้างนี่
มื้ออื่นก็ตกแต่งแล้วมื้ออื่น
เพราะว่า
มื้ออื่นก็วันศุกร์แหละ
มื้ออัน
เออวันพุธพฤหัสเนาะ
มื้อใดสะแคนตะเกียง
มันก็ต้องซื้อมือไปแล้ว ยังเป็นมือฮื้อไปแล้ว
เฮาไล่ตอนนั้นยามมื้อแลง
แค่นั้นแหละก็ได้
แลงวันเสาร์บ่ เนาะเมื่อนี้ก็เฮ็ดตะเกียงแล้วแหละ เอ้า เมื่อนี้เฮาก็หาเฮ็ดตะเกียงเทพไทยเออ เฮ็ดตะเกียงไว้ นี่เฮ็ดตะเกียงแบบนี้เอาแก้วอัน M100 เออ M100 เทพไทย เออเทพไทยจับเบิ่งบ่จับแม่นี่นี่เออ แล้วเฮาก็เอานวลฝายใส่น้ำมันบัดนี้เนาะ ป้า ไม้ไผ่ เอาไม้ไผ่ใหญ่
ตองสปูให้ร้ายเนี่ยคล้องตัวได้ก็คล้องสิโลด
ใหญ่อีหลี แล้วแต่สีงาม คันแล้วแต่สีงาม เฮ็ดอันแคมตะพังคลองเลยพี่น้อง
อีพ่อ
สวยงามมากฮะ
นั่นนั่น
อันนั้นน่ะมอง งานก็เจ้าอันนั้นน่ะเอาปลานิลมาไว้
เขาเรียกมาแม่นั่นนะ
เออมองเลี้ยงปลานิล พระเจ้าสิเอาไม้ตีหัวเฮาละบัดนี้ เอา พ่อใหญ่สิเอาไม้ตีหัวเทพไทยแล้ว
มือเพิ่นไหลลงมาเด้อ
มา
เสือเด้อ
เมื่อนี้ให้พี่น้องเบิ่งงานโค้งห่างมันซะก่อน อันวิธีก็เจ้าเฮ็ดกำลังเริ่มเฮ็ดพี่น้องเอ้ย พอเสี่ยวทองก็มาเฮ็ดเนาะโอ้ยแต่สีงาม
ลงมือเองปีนี้
ลงมือเองก็สิได้บุญหลาย
แต่เก่าก็เฮ็ดแต่เพิ่นอันนั้นเพิ่นอันเฮ็ด
แม่นแหละ
ในปีนี้มาอยู่บ้านกันเลย
บุญมีหากสิได้อันไล่น้ำเพิ่นเฮาก็ได้บ่ได้ลงเฮือจักเทื่อได้เฮานะย่านน้ำ
ปีนี้แหละสิลงเรือ
ปีนี้แหละสิลงเฮือ <laughs> มีบ่มีร้องเพลงพร้อมบ่ เฮาสิได้อยู่บ่
นี่แหละบ้านเฮาเราต้องมี
เอาจึงตกง่ายเอาอีกก่อน
เฮาสิได้บ่มือลอยนี่เนาะคือติดนัดอยู่หานอาหารเลยเฮา
ซีแล้วซีแล้ว
แต่ว่าสิลงมาถ่ายตอนที่เพิ่นตบแต่งมื้อนี้ให้พี่น้องเบิ่ง รูปห่างอัน เพิ่นกำลังใส่อัน เฮ็ดรูปเป็นรูปเฮือนะพี่น้อง
ขึ้นไปมันก็
เฮ็ดเป็นรูปเฮือบ่ไก่อีหลีได้ใหญ่คักใหญ่แน่
แต่มันขึ้นทางในเหรอเออเอาลงอีก
เฮ็ดใหญ่ปานนี้เนาะ เฮ็ดใหญ่อหลี
ใหญ่กว่าทุกปีได้ปีนี้
ใหญ่กว่าทุกปีบ่อันนี้นะ
บ่ ปีก่อนนั่นก็ซ้ำนี่แหละ
ซ้ำนี่บ่2 ปีแล้วบ่ซ้ำนี่นะ
ก่อนโควิดปีหนึ่ง
เออก็มาหยุดโควิดก็บ่
นี่ยาวกว่านี้สามส่วน
ยังมียาวกว่านี้อยู่บ่
ปีนั้นอะไร
โอ้ย ดึงไปอีกดึงไปอีกไฟนะ เดี๋ยวขีดนะ
อืม
มีบ่ เออเอา
เอา
ตอก ทุบอีกหน่อยนึงบ่ได้บ่
อืมเอา เอา
ไม่ใช่ไม่ได้ฉันบัดนี้หามาจากไทย
หาไม่จ่ายเดี๋ยวนี้นะไป
พอบ้านทองกับน้ำทีมบ่นี่
กินนี่
ป้า โหอยู่หัวเพิ่น
โอ้ยใจ
กำลังสิเป็น
เสาปฏินะบ่ได้
รูปร่าง
เอาตัวน้อยตัวน้อยกว่าผู้เกพูได้เครื่องกลางพู
เอาไม้ใส่นั่นนี่นะมันบ่ได้จมบ่เฮาเห็นอะไรบัดนี้นะ
โจมเหมี
เออ นึกว่ามันหนักมันยังอย่ามันจมบ่จมเนาะ ตัวใดพาพูนะ เออไม่อันไผบ้านนี่บ่
เออชุดไปอีก
เออ
โอ้ เดี๋ยวตะปู
บัดนี้เฮาถ่ายกลางคืนมันบ่งามแท้ๆเนาะ
แม่นแล้วมันกลางคืนเจ้าก็มาเบิ่งเอาแล้วมาถ่าย สีดอกตะปูนะ
มื้ออื่นคืออันสิสำเร็จมื้ออื่นคือสิได้ตกแต่งอยู่ มื้ออื่นจะลงมาอีก มื้อนี้ให้เบิ่งอันตอนเฮ็ดซะก่อนพี่น้องเอ้ย กำลังเฮ็ดโครงสร้าง
ซื้ออยู่บ่เลี้ยวบ่ดู นู่นไปไกล เอา บ่อยู่เดี๋ยวแนว
ธรรมชาติงามๆนะพี่น้อง อยู่กองโฮมซา
แนวดูแนวดู
ใหญ่
เลี้ยงมันดีๆดู
กกซ้ำซาใหญ่
ตอกได้ ได้ป่ะ
แล้วก็จะเป็นของติดของริมคลอง เป็นทา
ทางมันบาดเลย
เทพไทยกับไปซอยได้ไหมลูก แต่เทพไทยเพิ่นก็ลงมา
นี่ได้ปะ
อ่ะยืนอยู่หันยืนอยู่หันแหละ ยืนอยู่หันแหละ นี่ <laughs> เทพไทยเพิ่นก็ลงมาเบิ่งคือกัน เขาบ่ได้เฮ็ดซอยเพิ่น เอาไปได้ไหมลูกถ้าตบแต่งถ้าเฮาถ้าเอาแนวมาใส่ ถ้าไปเอาตะเกียงมาใส่ แล้วก็เฮ็ดคันหมักเบงใส่พี่น้องเอ้ย มีข้าวต้มขนมก็ ไว้ ใส่ดอกไม้ โอ้ยถ้าตบแต่งแล้วอะสิงาม อันนี้เพิ่งเฮ็ดเป็นโครงหาก็ได้เป็นโครงขึ้นไป ก็ยังเป็นตะม่วนแหละ งามคือกัน คันเพิ่นเปิดอ่านด้านน้อยได้ก็ดีว่าอยากไปซื้อเสื้อผ้างามๆใส่ เออราคาแบบทั้งเพิ่นก็มันก็พอฟังเด้ อันงามๆก็100เดียวเนาะ เครื่องของใส่ก็ หลาย
กันมือสองยังพอใส่
เออ เอาไปไปย่างไปผู้พวกนี้เพิ่นกำลังตอกขณะกำลังเป็นเบิ่งแม่สิเบิ่งกะคักนี่บ่ อ้าอย่าบังกล้องแม่นี่ ป้าลุงสิบ่เห็น เอาปีนขึ้นบัดนี้ เอาปีนขึ้นได้บ่บัดนี้เอา ไป เอาเพิ่นอยากเบิ่งพี่น้องเอ้ย ขึ้นแม่บ่ได้ซอยได้ขึ้นไปปีนขึ้น นะเป็นที่ถือเกือบให้ ได้บ่ ไป ปีนขึ้นไปเอา ตะผังของแบบ กันนะ <laughs> เอาเกือบเจ้า
นี่ถึงบ่ได้
<laughs> โอ้ย อันนี้เป็นเดินวัดจ้ะพี่น้อง วัดจะติดของเลย สาวสุปนีก็อยู่บ้านคันธจารย์เมืองไซโพธิ์ทองแขวงสะหวันนะเขตจ้ะพี่น้อง พามาเบิ่งเพิ่นกำลังเฮ็ดอัน เหือไฟน้ำกำลังเฮ็ดเหือไฟน้ำจ้ะพี่น้อง
แม่นะเพื่อไปน้ำมา
พากันนั่งเบิ่งนั่งเบิ่งก็เจ้าเฮ็ดเหือไฟจ้ะพี่น้อง โอเคได้อจ้ะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้มื้อนี้สาวสุปนีพามาเบิ่งก็เจ้าเฮ็ดเหือไฟ เหือไฟน้ำ เตรียมใส่อัน ไหลมือห่อเขาสากพี่น้องเอ้ย กะไหลเหือไฟน้ำ งามงามแต่ว่าตอนนี้ท่านแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งอีก อย่าพลาดอย่าส้มคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามน้องสาวหลาสุปนีนี่เด้อ สาวสุปนีมีสองช่องนะจ๊ะพี่น้อง ช่องแรกสาวสุปนี Channel ช่องที่สองสุปณีสีแก้ว Official ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อเป็นกำลังใจแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาน้องสาวหลาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์มื้อนี้พามาเบิ่งซ้ำนี้แล้วก็ติดตามอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ จังสิเห็นความงามบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง